ยินดีต้อนรับสู่ตอนที่ สิบเจ็ด หากคุณหลงให้ในช่วงเวลาแห่งอารมณ์ คลิกไลค์ทันที เพื่อร่วมสนุกกับดีฟและเจมส์ผ่านวันที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความรู้สึกจริงใจ เช้าตรู่ภายในห้องทำงานของเจมส์บรรยากาศเงียบสงบอบอวลด้วยแสงแดดอ่อน ที่ส่องลอดผ่านกระจกบานใหญ่ทวนก้าวเข้ามาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ใต้ตาคล้ำเพราะหลายคืนไม่ได้นอน เขาทิ้งตัวนั่งลงตรงข้ามเจมส์ เสียงสั่นเล็กน้อย หัวหน้าแม่ผมต้องผ่าตัดด่วน หมอบอกว่าถ้าไม่ทำทันทีจะอันตรายถึงชีวิตผมไม่มีทางเลือกแล้ว เลยมาขอความช่วยเหลือจากหัวหน้า เจมส์ฟังอย่างตั้งใจดวงตาเขาฉายแววเห็นใจ นายต้องใช้เงินเท่าไหร่ ชุนอึกอักเล็กน้อยก่อนตอบ ห้าสิบล้านดงครับ ผมพยายามยืมจากหลายที่แล้วแต่ยังไม่พอ ผมสัญญาจะตั้งใจทำงานและคืนเงินทุกบาท เจมส์ไม่ลังเล ลุกขึ้นหยิบสมุดโน้ตมาเขียนเงื่อนไขง่ายๆ นี่คือสัญญากู้ยืม ฉันจะโอนเงินให้ทันที พอแม่ของนายหายดีแล้ว นายต้องกลับมาทุ่มเทให้กับงาน และเรียนรู้เรื่องเครื่องจักรเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน นายจำไว้นะ สุขภาพของคนในครอบครัวสำคัญกว่าเงิน ทุนก้มศีรษะน้ำตาไหลลงอาบแก้ม ขอบคุณครับหัวหน้า ผมจะไม่มีวันลืมบุญคุณนี้เลย เจมส์วางมือบนไหล่เขา เสียงเรียบนิ่ง แต่แฝงความอบอุ่น ไปเถอะรีบไปดูแลแม่ก่อน เรื่องงานฉันจะจัดการให้เอง หลังจากโอนเงินเสร็จ เจมส์ขับรถไปที่ฟาร์มของ Diep เขาได้สัญญากับเธอไว้ว่า วันนี้จะไปช่วยเก็บฝรั่งในสวนที่อยู่ห่างจากบ้านประมาณ สาม กิโลเมตร เมื่อไปถึงได้เย็บ ก็เตรียมตะกร้าสำหรับใส่ฝรั่งไว้เรียบร้อย เจมส์เดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม วันนี้พี่จะมาลองเก็บฝรั่งกับเธอบ้าง ได้เย็บ หัวเราะ แน่ใจเหรอพี่ มันไม่ง่ายเหมือนนั่งโต๊ะทำงานนะ เจมส์พับแขนเสื้อขึ้นอย่างมั่นใจ และเดินตามไดเอฟเข้าไปในสวนฝรั่ง ต้นฝรั่งแต่ละต้นเต็มไปด้วยผลสุก ห้อยแกว่งไกวไปมาตามสายลม เจมส์ยื่นมือไปเด็ดลูกหนึ่งอย่างเก้งก้าง และไม่ทันระวังโดนมดกัด โอ๊ย เขาหน้าบูดไดเอฟหัวเราะเบาๆ พี่ต้องระวังนะ มดมักอยู่ตรงกิ่งที่ผลหวานๆ เจมส์ฝืนยิ้มถึงจะเจ็บแต่ก็ยังตั้งใจเก็บต่อ ทั้งสองช่วยกันเก็บฝรั่งท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบของสวน เสียงหัวเราะเบาๆดังก้องไปทั่วเจมส์มองดูดี ที่กำลังง่วนกับงานเก็บผลไม้ รู้สึกเปี่ยมสุขอย่างบอกไม่ถูก พวกเขาช่วยกันแบกตะกร้าฝรั่งหนักอึ้ง กลับมาเจมส์ถึงกับเหงื่อตกกับความซุ่มซ่ามของตัวเอง แต่ก็ยิ้มอย่างมีความสุขที่ได้ทำงานร่วมกับเธอ ระหว่างทางกลับเขาพูดเบาๆ พี่อาจไม่เก่งเรื่องเกษตรหรอกนะ แต่ถ้ามีเธออยู่ข้างๆ พี่ก็พร้อมจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เดียบหันมายิ้มบางๆ หัวใจเธออุ่นขึ้นอย่างประหลาด เพราะรู้ว่าตั้งแต่วันนี้ เธอไม่ต้องเดินลำพังอีกต่อไป เช้าอากาศสดชื่นขณะที่หมอกยังเกาะตามใบไม้ James กับ Diep แบกตะกร้าฝรั่งที่เพิ่งเก็บจากสวนไปตลาดนัดใกล้หมู่บ้าน บรรยากาศตรุษจีนเริ่มคึกคักไปทั่ว ถนนหนทางประดับด้วยสีแดงสดของดอกเหมย ผู้คนเดินจับจ่ายกันอย่างเนืองแน่น Diep มองไปรอบๆดวงตาเป็นประกาย นี่เป็นครั้งแรกที่พี่มาขายของที่ตลาดนัดใช่ไหมคะ James ยิ้มบาง ใช่พี่ว่ามันก็น่าสนุกดี พวกเขาเลือกที่ว่างข้างถนน กางผ้าพลาสติก แล้ววางตะกร้าฝรั่งสีเขียวสดอย่างเรียบร้อย Diep ติดป้ายราคาว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ดงต่อกิโล ฝรั่งผลกลมอวบสะดุดตา ผู้คนที่เดินผ่านไปมา คุณยายคนหนึ่งหยุดยืนมอง และถาม James อย่างสงสัย ฝรั่งนี่ปลูกเองเหรอหลาน James พยักหน้า ครับปลูกเองไม่มีพ่นยา คุณยายหยิบผลหนึ่งลองกัดยิ้มอย่างพอใจ หวานดีจัง งั้นขอสองกิโลนะ James ชั่งให้ยื่นถุงให้ พร้อมอวยพร ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงในปีใหม่นี้นะครับ ช่วงสายลูกค้าเริ่มน้อยลง James หันไปมอง Diep ด้วยสายตาอ่อนโยน พี่ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ใช้วันหนึ่งแบบนี้ เก็บฝรั่งกับเธอแล้วมานั่งขายด้วยกัน มันมีความสุขอย่างประหลาด Diep เงยหน้าขึ้น แววตาวาวใส ขอบคุณพี่นะที่อยู่ข้างๆหนู แค่มีพี่ หนูก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ข้ามไม่ไหว James เอื้อมจับมือเธอแน่น พี่จะอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นสูง พวกเขาเก็บของอย่างร่าเริง นับเงินที่ขายได้ด้วยความภาคภูมิใจ James ยิ้มพอใจ วันนี้ขายได้เยอะเลย ต้องขอบคุณเธอที่สอนพี่ทำเกษตรนะ Diep หัวเราะเสียงใส พี่ก็ไม่ถึงกับซุ่มซ่ามอย่างที่หนูคิดไว้หรอก ระหว่างทางกลับ James ถามขึ้นเบาๆ ช่วงนี้เธอยังอ่านหนังสืออยู่ไหม Diep พยักหน้าอย่างมั่นใจ หลังจากที่คุณพ่อของพี่แนะนำ หนูก็หัดอ่านเอง รู้สึกเข้าใจหลายอย่างขึ้นเยอะเลย James ยิ้มภูมิใจ พี่ตั้งใจจะหาครูมาสอนเพิ่มให้เธอ แล้วก็หาหนังสือธุรกิจมาอีก พี่อยากให้เธอมีความรู้เพียงพอที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ Diep เขินเล็กน้อย พี่คิดถึงหนูมากขนาดนี้ หนูรู้สึกซาบซึ้งจริงๆ James ลูบผม เธอเบาๆดวงตาเต็มไปด้วยความรัก พี่อยากให้เธอเข้มแข็งและมีความสุข เราจะเดินไปด้วยกันนะ ค่ำวันนั้น ในบ้านไม้หลังเล็ก แสงไฟสีอุ่นสาดออกมานุ่มนวล James กับ Diep นั่งวางแผนพัฒนาฟาร์มด้วยกัน ความสุขจากวันเรียบง่ายทำให้ทั้งคู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น และยิ่งมั่นใจว่าพวกเขาจะก้าวไปสู่อนาคตที่สดใสและมั่นคงด้วยกัน เช้าวันใหม่ แสงแดดอันเจิดจ้าสาดลงทั่วพื้นที่ไร่ทดลองของบริษัท James ยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งนาที่กำลังเข้าสู่ฤดู เก็บเกี่ยว สายตาจับจ้องไปยังแถวข้าวพันธุ์ใหม่ เอฟ ยี่สิบห้า ที่เขาลงทุนทดลองปลูก ข้าวต้นสูง แข็งแรง และสีเขียวชอุ่มบ่งบอกถึงการเติบโตที่ดี พร้อมด้วยรวงข้าวที่อวบแน่น สื่อถึงผลผลิตที่อาจจะเกินความคาดหมายในฤดูกาลนี้ ขณะเดินตรวจเครื่องจักรบริเวณมุมทุ่ง เขาสังเกตเห็นว่าบางเครื่องมีร่องรอยเสียหายจากฝนใหญ่เมื่อคืน เขาขมวดคิ้วแล้วเรียกชุนมาทันที ชุนเครื่องพวกนี้เกิดอะไรขึ้น ชุนรีบชี้แจงเมื่อคืนฝนตกหนักน้ำซึมเข้าไปในโรงเก็บทำให้บางเครื่องเปียกครับแต่ผมซ่อมแล้ว ตอนนี้ใช้ได้ดีเหมือนเดิม James ทดลองเปิดเครื่องดูก็พบว่าเครื่องทำงานได้ราบรื่น เขาตบบ่าชุนอย่างพอใจ ดีมาก แต่คราวหน้าอย่าลืมตรวจสอบให้ละเอียดกว่านี้ โครงการนี้สำคัญมาก เราต้องไม่พลาดแม้แต่นิดเดียว ชวินพยักหน้าอย่างแน่วแน่ ครับหัวหน้าผมจะตรวจระบบทั้งหมดอีกครั้งครับ หลังคุยงานเสร็จเจมส์เดินต่อไปยังแปลงมะเขือเทศเชอรี่ที่เพิ่งทดลองปลูกที่นี่คือหนึ่งในไอเดียใหม่ที่เขาหวังจะใช้สร้างความหลากหลายในผลิตผลทางการเกษตรมะเขือเทศต้นเล็กแต่ผลสีแดงสดใสกำลังเริ่มเจริญเติบโตดีในสภาพดินที่เหมาะสมเจมส์มองผลผลิตแรกเริ่มด้วยความพึงพอใจในใจวางแผนว่าหากผลผลิตสม่ำเสมอจะขยายเป็นระบบใหญ่ในอนาคต ในขณะเดียวกันที่ฟาร์มของไดเยฟเธอก็กำลังยุ่งอยู่กับงานของตัวเอง เธอเพิ่งนำลูกไก่ชุดใหม่มาเลี้ยงและกำลังพาพวกมันเข้าคอกเสียงเจี๊ยวจาวของลูกไก่ดังกระจายทั่วลานเธอมองพวกมันอย่างเอ็นดูพวกตัวเล็กๆนี่แหละจะทำให้ฟาร์มของเรามีชีวิตชีวามากขึ้นเธอบ่นยิ้มยิ้มกับตัวเอง นอกจากไก่เธอยังเตรียมคอกสำหรับรับเป็ดรุ่นใหม่ที่เพิ่งได้มาหวังจะขยายกิจการให้ใหญ่ขึ้นในไม่ช้า The ไอ พี พี ทุ่มเทศึกษาทักษะการดูแลสัตว์ปีกจากหนังสือที่เจมส์ซื้อให้เธอบอกกับตัวเองว่าต้องตั้งใจเรียนรู้ให้มากขึ้นจะได้ไม่ทำให้เขาผิดหวังเมื่อเห็นลูกไก่กระโดดโลดเต้นในลานหัวใจของเธอเต็มเปี่ยมด้วยความหวังต่ออนาคตที่สดใส เจมส์กลับมาที่ฟาร์มในช่วงบ่ายเมื่อเห็นไดเยบยืนยิ้มอยู่ท่ามกลางฝูงไก่ที่กำลังวิ่งเล่นเขาอดยิ้มตามไม่ได้เธอเก่งมากฟาร์มของเธอดูมีชีวิตชีวาขึ้นทุกวัน ไดเยบเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความภูมิใจก็เพราะพี่ช่วยสนับสนุนและให้กำลังใจ หนูถึงมีวันนี้ได้ เจมส์พยักหน้ายิ้มอย่างมั่นใจเรามาช่วยกันเถอะอนาคตจะต้องดีขึ้นแน่นอนในช่วงเวลาที่ธรรมดาแต่งดงามแบบนี้ทั้งสองต่างรู้ดีว่าพวกเขากำลังสร้างบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นจากหยาดเหงื่อแรงใจและความรักที่ค่อยๆเติบโตไปพร้อมกัน ในช่วงบ่ายแสงแดดนะครับจะค่อยๆจางลงหลังต้นไม้หน้าประตูโรงพยาบาลดีบและตวันเข้าไปในห้องโรงพยาบาลที่แม่ของตวันกำลังพักผ่อนหลังจากการผ่าตัดดวงตาของดีบเต็มไปด้วยความกังวลขณะที่ตวันไม่สามารถซ่อนความตึงเครียดของเขาได้ดีบเดินเข้าไปหาอย่างรวดเร็วคว้ามือผอมบางของเธอไว้และสะอื้นไห้แม่คุณตื่นแล้วฉันเป็นห่วงมากฉันกลัวกลัวที่จะเสียคุณไปน้ำตาของดีบคลอเบ้าเธอโน้มตัวลงเอาหน้าซุกไว้ในมือแม่ของตวนลูบผมของเดียบเบาๆและพูดเบาๆว่าลูกสาวอย่าร้องไห้เลยแม่สบายดีแม่จะพยายามหายดีเพื่ออยู่กับลูกตวนยืนอยู่ข้างๆเธอโดยถูกแตะต้องแต่พยายามจะยับยั้งเอาไว้เขาพูดเบาๆว่าแม่พักผ่อนเถอะทุกอย่างจะเรียบร้อย หลังจากที่แพทย์ตรวจและยืนยันว่าอาการของไดคงที่แล้วตวนก็ขอให้ไดออกไปคุยกันข้างนอกพวกเขาไปที่ร้านกาแฟใกล้ๆพื้นที่นั้นเงียบสงบแต่ใจของไดกลับสับสนไม่เข้าใจว่าทำไมตวนถึงดูจริงจังนักเมื่อจัดการเรียบร้อยแล้วตวนมองดูเดียบด้วยสายตาลังเลจากนั้นจึงตัดสินใจที่จะบอกความจริง เดียบเปมีบางอย่างที่ฉันต้องบอกคุณตวนลังเลจากนั้นจึงพูดต่อแม่ไม่ใช่แม่แท้ๆของคุณคำพูดดังกล่าวสะเทือนใจราวกับสายฟ้าฟาดดีเอฟตกตะลึงดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนอย่างมากคุณกำลังพูดเรื่องอะไรฉันไม่เข้าใจ ตวนก้มหัวลง เสียงแหบพร่า ฉันเป็นเด็กบุญธรรม แม่ของฉัน รับเลี้ยงฉันมาตั้งแต่ฉันยังเด็ก ฉันถูกทิ้งไว้ที่ประตูวัดแม่ของฉันไม่มีลูก ดังนั้นเธอจึงรับฉันเข้ามาเพื่อดูแล ดีบรู้สึกหนาวเย็นไปทั้งตัว หัวใจของเขาแตกเป็นเสียงๆไม่ไม่มีทาง ดีพยายามจะกลั้นอารมณ์ของเธอเอาไว้ แต่กลับมีน้ำตาไหลออกมาไม่หยุด เธอรู้สึกเหมือนโลกกำลังพังทลาย ความเจ็บปวดทำให้หัวใจของเธอแตกสลาย ทำไมเธอถึงมาบอกฉันตอนนี้ ทำไม ฉันเพิ่งจะรู้สึกว่ามีครอบครัวอีกครั้ง ทำไมพระเจ้าถึงปฏิบัติกับฉันแบบนี้ ตวนมองเดียบด้วยดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความสงสาร ฉันรู้แต่ฉันไม่อยากปิดบังเรื่องนี้จากคุณอีกต่อไปแล้ว แม่รักคุณเหมือนลูกสาวของเธอเสมอมา แม้ว่าเราจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันทางสายเลือด แต่แม่ก็ยังมอบความรักทั้งหมดให้กับคุณ ดีบร้องไห้รู้สึกถูกทรยศ เหมือนกับสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอยึดถือเอาไว้ ฉันคิดว่าในที่สุดฉันก็มีที่ที่ควรจะอยู่ แต่ฉันเป็นเด็กที่ถูกทอดทิ้ง ตวนรีบคว้ามือเธอไว้ เสียงของเขาสั่นเครือ เดียบฉันขอโทษ แต่คุณต้องเชื่อว่าแม่ของคุณรักคุณจริงๆ เธอใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อดูแลคุณและเป็นห่วงคุณ อย่าปล่อยให้ความจริงนี้ทำให้คุณล้มลง ยามบ่ายแสงแดดอ่อนส่องลอดผ่านร่มไม้ หน้าทางเข้าโรงพยาบาลได้ อี อี ปีกับทุนเดินเงียบๆเข้าไปในห้องพักฟื้น ที่ซึ่งแม่ของทุนเพิ่งฟื้นตัวจากการผ่าตัด สีหน้าของได้ อี อี ปีเต็มไปด้วยความกังวล ส่วนทุนก็ไม่สามารถปิดบังความตึงเครียดได้ทันที ที่เห็นแม่ลืมตาได้ อี ปีรีบเข้าไปคว้ามือที่ซูบผอมของเธอไว้แน่น น้ำเสียงเธอสั่นเครือ แม่ แม่ฟื้นแล้วใช่ไหมคะ หนูกลัวเหลือเกิน กลัวว่าจะไม่ได้เห็นหน้าแม่อีก น้ำตาของเธอไหลอาบแก้มก้มหน้าซบลงกับมือแม่ด้วยหัวใจที่แตกสลาย แม่ของชินเอื้อมมือมาลูบผมเธออย่างแผ่วเบา ลูกจ๋าอย่าร้องไห้เลยนะ แม่ไม่เป็นไรแล้ว แม่จะหายดีให้ได้ จะได้อยู่ข้างๆพวกลูกต่อไป ชินอื้นอยู่ข้างๆพูดเสียงเบา พยายามกลั้นน้ำตา แม่พักเถอะครับ ทุกอย่างผ่านไปแล้วครับ เมื่อแพทย์เข้ามาตรวจอาการ และยืนยันว่าอาการคงที่ชินก็ขอ ดี อี พี ออกไปพูดคุยข้างนอก ทั้งสองไปนั่งที่ร้านกาแฟเล็กๆใกล้โรงพยาบาล บรรยากาศรอบตัวเงียบสงบแต่ในใจของ ดี อี พี เมื่อได้นั่งลงชวนมองเดียบด้วยแววตาหนักใจ แล้วรวบรวมความกล้า เดียบ พี่มีเรื่องสำคัญจะบอกเธอ เขาหยุดชั่วครู่ก่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงอ่อน แม่ไม่ใช่แม่แท้ของเธอ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดกลางใจของเดียบ เธอเบิกตากว้าง น้ำเสียงสั่นสะท้าน พี่ว่าอะไรนะ หนูไม่เข้าใจ คนก้มหน้า เสียงเขาแผ่วเบา เธอเป็นลูกบุญธรรม แม่รับเธอมาเลี้ยงตั้งแต่เธอยังเป็นทารก เธอถูกทิ้งไว้หน้าวัด แม่ไม่มีลูก ก็เลยพาเธอกลับมาเลี้ยงดู ด้วยความรักทั้งหมดที่มี ร่างกายของดีแอปเย็นเฉียบ หัวใจของเธอเหมือนแตกเป็นเสียงๆ ไม่จริง ไม่ใช่แบบนี้ เธอพยายามกลั้นน้ำตา แต่ความเจ็บปวดนั้นก็เอ่อล้นจนห้ามไม่อยู่ ทำไมพี่ถึงเพิ่งมาบอกตอนนี้ หนูเพิ่งจะรู้สึกว่าตัวเองมีครอบครัว ทำไมโชคชะตาต้องโหดร้ายกับหนูขนาดนี้ พื้นมองเธอด้วยสายตาเจ็บปวด พี่เข้าใจเธอนะ แต่พี่ไม่อยากโกหกเธออีกต่อไป แม่รักเธอเหมือนลูกแท้ๆเสมอมา ถึงจะไม่มีสายเลือดเดียวกัน แต่แม่ก็ให้เธอทุกอย่าง เย็บสะอื้นจนตัวสั่น เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า หนูเคยคิดว่าอย่างน้อยหนูก็มีที่ให้เรียกว่าบ้าน แต่ที่แท้หนูก็เป็นแค่เด็กที่ถูกทิ้ง ฉุน รีบจับมือเธอไว้แน่น เสียงสั่นเครือ พี่ขอโทษเย็บ แต่เธอต้องเชื่อนะ ว่าแม่รักเธอจริงๆ แม่ทุ่มเททั้งชีวิตดูแลเธอมา อย่าให้ความจริงวันนี้พรากทุกอย่างดีๆที่เธอเคยมีไปเลยนะ ในช่วงเวลาเงียบงันที่เต็มไปด้วยน้ำตา แม้ความจริงจะโหดร้ายจนเกินจะรับไหว แต่ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของแม่ ก็ยังเป็นสายใยเดียวที่ Diep ต้องตระหนักว่ามันคือรักแท้ที่เธอมีอยู่เสมอ
Liệu đó là ánh mắt của hy vọng hay chỉ là một cái bẫy khác đang chờ đợi? Diệp ngồi co ro bên lề đường, đôi tay ôm chặt lấy thân hình gầy gò như cố níu giữ chút hơi ấm còn lại, còn sót lại giữa cái lạnh cắt da của buổi chiều tà. Gió thổi qua, cuốn theo bụi đất đỏ mịn và những mảnh ký ức vỡ vụn, từng mảnh một rơi xuống như một những chiếc lá khô trong cơn bão. Cô nhớ lại ngày bị mẹ chồng, bà Mây, chỉ thẳng vào mặt mà hét lên, mày là đồ ăn cắp, cút khỏi nhà tao ngay. Giọng bà sắc lạnh, đầy mịt, đầy khinh miệt, như muốn xé toạc lòng tự trọng vốn đã mỏng manh của cô. Tiếng gầm gừ của Pao, chồng cô, hòa lẫn trong men rượu nồng nặc. Không có mày tao vẫn sống tốt. Lời nói ấy không chỉ là một câu tuyên bố mà còn là nhát dao cuối cùng đâm vào trái tim cô, biến ngôi nhà từng là tổ ấm thành một đống tro tàn của niềm tin. Cô nhắm mắt, cố xua đi hình ảnh của Pao với chai rượu trên tay, đôi mắt đỏ ngầu chẳng còn chút tình nghĩa nào của những ngày đầu họ cưới nhau. Hiện tại cô đang ở trụ sở công an.